ไอ้ทักษิณเนี่ย กำลังทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง กำลังจะดิ้นรนยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ ถ้าเป็นยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่ก็อาจจะได้อีกรอบหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจยุคของอนุทินเป็นนายกเนี่ยเพราะถ้าจะไม่ให้เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลแต่ถ้าจะให้นี่นะฮะมันก็แสดงว่าอนุทินกับทักษิณจริงๆแล้วแอบฮั้วกันข้างหลัง อนุทินถ้าไม่โง่บัดซบจนเกินไปก็คงจะไม่ให้ วันนี้จริงๆแล้วมีเรื่องที่ ค่อนข้างจะเฮงซวยหลายๆเรื่องแต่ไม่เป็นไรต้องมาพูดซะหน่อย มันมีเดี๋ยวนี้มันมีเริ่มมีเพจหลายเพจออกมาโจมตีผม โจมตีอาจารย์ ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ โจมตี พ่อเลี้ยงเจ คือหรือในอันหนึ่งคือคุณจิตรนาถ ลิ้มทองกุล โดยศักดิ์โดยฐานะคือลูกชายผม นะฮะ เพจพวกนี้จะ discredit หมดทุกเรื่องเอายกตัวอย่างไอ้เพจที่ ใช้ไม่ได้เลยคือโทนี่วูดซัมคลับเฮาส์ นะฮะนี่นะเพจของมันอันเนี้ย มันทะลึ่งออกโพสต์มาอย่างนี้ โพสต์ที่มีรูปผมและรูปทักษิณ แล้วมันพาดหัวข่าวอย่างนี้ครับว่าสนธิสารภาพบาป สนธิและตระกูลชินวัตรอาจเป็นแค่แพะรับบาปไม่ได้โกงไม่ได้ขายชาติ ขณะที่คนโกงจริง นอนห้องแอร์อย่างสบาย นี่ครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเจตนาคืออะไรแต่แน่นอนที่สุดก็คือต้องการ สร้างข่าวให้คนสับสนมียอด follow แค่ 3,000 คนเอง แต่ถึงจะเป็นยอด follow 1 คน 2 คนผมก็ไม่สนใจผมถือว่ามันเป็นคนที่ ใช้ไม่ได้ สนธิสารภาพบาป โทษนะฮะท่านผู้ชม ที่ผมพูดได้หยาบนิดหนึ่ง แต่ผมพูดกับไอ้เจ้าของเพจโทนี่วูดซัม กูสารภาพบาปเมื่อไหร่ ฮะไอ้ส้นเท้า พวกมึงเนี่ยทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง มึงทำเพื่อทำลายชื่อเสียงกูหรือยังไง สนธิชี้ทักษิณตระกูลชินวัตรอาจเป็นแค่แพ้รับบาปกูเคยพูดที่ไหน กูเคยพูดที่ไหน แสดงว่ามึงเนี่ยนะจงใจ ใส่ร้ายกูจริงๆ เพราะคนที่เขาติดตามเรื่องราวของกูเนี่ย อาจจะติดตามมาตั้งแต่สมัยเนี่ยมึงยังแก้ผ้าเดินน้ำฝนอยู่เลย แล้วมึงเสือกมารับงานมาใส่ร้ายกู ไอ้โทนี่วูดซัมคลับเฮาส์ จริงๆกูเนี่ยไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เพื่อให้มึงได้เครดิตหรอก ไอ้คน follow 3,000 คนไอ้คน follow ก็โง่ๆทั้งนั้นโง่บัดซบ พวกมึงนี่น่าจะอยู่กับความโง่บัดซบของพวกมึง ท่านผู้ชมดูสิ ให้ดูอีกทีนึง นะฮะ ทุเรศทุลัง ผมไม่จำเป็นต้องพูดแก้ตัวเลยทั้งสิ้นเพราะว่าท่านผู้ชมที่รู้จักผมดีก็รู้อยู่แล้วว่า ผมเป็นคนที่สู้ทักษิณมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่คนทำเพจนี้อย่างที่ผมบอกอะเผลอๆอาจจะเดิน ดูดนมแม่อยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะ คือสรุปทะลึ่งไม่เข้าเรื่องไอ้เวรตะไล นะฮะ ไม่ได้โกงใครได้ยังไงถ้าไม่ได้โกงใครแล้วทำไมเนี่ยผมจะต้องไปพูดตลอดเวลาว่า ผมสู้มาทั้งหมด17ปี ทำที่ผมแสดงออกนะเพิ่งพิสูจน์ชัดเจนเมื่อทักษิณมันกลับมาที่เมืองไทยแล้วมันสารภาพผิด ขอพระราชทานอภัยโทษโดยยอมรับผิดทุกอย่าง แพ้รับบาปตรงไหนวะ นะฮะ และไอ้นายมึงวันนี้เนี่ย ไอ้ทักษิณเนี่ย กำลังทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง กำลังจะดิ้นรนยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ มึงจะทำงานให้นายมึงก็ทำให้มันมีเหตุมีผลหน่อย นายมึงนี่เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยแค่ 3-4 วันเท่านั้นเอง ก็ จะเป็นตายเป็นหาเลยไม่รู้แม่งทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่กลับไปเนี่ยก็เพราะกลับไปรับโทษเก่า ที่ไม่ได้รับเลยแม้แต่นิดเดียวศาลฎีกาพิพากษาชัดเจนแล้ว นะ ไอ้สันขวานพวกมึงนี่ มึงจะเชียร์นายมึงเชียร์โทนี่ยังไงก็ตามนี่หรือจะ discredit กูเนี่ยทำให้มันแนบเนียนกว่านี้หน่อยได้ไหม ทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง เพราะ1 ปีที่ศาลพิพากษาฎีกาพิพากษาทักษิณก็คือกลับไปรับโทษ ตามคำพระราชทานอภัยโทษคือให้เหลือแค่1 ปี เมื่อต้องกลับไปรับโทษเหมือนเดิมแล้วเนี่ย ซึ่ง1 ปียังไม่ได้รับโทษแล้วมาเสือกขอพระราชทานอภัยโทษได้ยังไง ไม่บ้าก็เมาแล้วทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง ถ้าผมได้ข่าวยื่นแล้ว เขาบอกทนไม่ไหวอยู่แค่ 3-4 วัน 3-4 วันเนี่ยลูกเมียเข้าเยี่ยมอาทิตย์ละตั้ง 2-3 วันเข้าเยี่ยมถึงตัวเลย นักโทษอื่นเขาไม่มีสิทธิ์อย่างนี้หรอก แค่นี้เองมึงยังทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามึงทนไม่ได้แล้วมึงกลับมาทำไมล่ะ ก็มึงกลับมาเพราะว่ามึงเข้าใจว่า ไอ้คนที่ติดต่อมึงก็บอกว่าเขาพระราชเจ้าอยู่จะพระราชทานโทษให้เต็มที่ 100% มึงถึงกลับมาไง ยังไม่เข้าใจกันอีกเหรอว่าทั้งหมดนี่มันเกิดขึ้นเพราะพวกมึงทั้งนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นจะมีอยู่เพียงแค่ เรื่องของเรื่องที่เอาแต่ประโยชน์เข้าตัวเอง นะฮะ กระทรวงยุติธรรมได้ยืนยันออกมาแล้วว่าทักษิณยื่นขอพระราชทานอภัยโทษรายบุคคลจริง หลังเข้าเรือนจำเรื่องผ่านกระทรวงไปแล้วแจงเมื่อปี 66 ทักษิณเคยขออภัยโทษจาก 8 ปีหรือ 1 ปีมาก่อน แต่ก็ยังสามารถที่จะ ยื่นขอได้ถือเป็นสิทธิผู้ต้องขังเด็ดขาดทุกรายส่วนผลฎีกาเป็นเรื่องของพระราชอำนาจมิอาจกล่าวล่วง แต่ผมดูแล้วผมทุเรศอ่ะท่านผู้ชมทุเรศเหมือนผมไหม นะฮะ นี่มันเข้าคุกไม่กี่วันในวันที่ 10 กันยายน ที่ผ่านมาเนี่ย นะวันนี้วันที่ 29 ยื่นอีกแล้ว กระทรวงยุติธรรมตอนนั้นเนี่ยภายใต้การกำกับดูแลพลตำรวจเอกทวีสอดส่อง ยกคำร้อง ส่งเรื่องต่อสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้อง ผมเชื่อว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ย อนุทินถ้าไม่โง่บัดซบจนเกินไปก็คงจะไม่ให้ มันเป็นไปได้ยังไงท่านผู้ชม ตัวเองขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้ว แล้วตัวเองไม่ที่ตัวเองที่ทำผิดไม่ยอมที่จะเข้าไปรับโทษ ไม่ยอมจำคุกเลยแล้วในที่สุดศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินพิพากษาชัดเจน ว่าจำเลยคือทักษิณชินวัตรไม่ได้ถูกจำคุก ตามข้อตกลงกันตามขอการพระราชทานอภัยโทษ1 ปีไม่ได้ถูกจำคุกเลยแม้แต่1 วัน จึงจำเป็นต้องกลับไป รับโทษ ถ้าคุณอยู่เฉยๆ แล้วคุณก็รอขอให้พระองค์ท่านทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยแล้วก็มีเมตตากรุณา พระราชทานอภัยโทษวันที่ 5 ธันวาคม เพื่อทุกๆคนก็จะได้ประโยชน์หมดทั่วประเทศไทยสำหรับคนที่มีโทษไม่เกิน1 ปีก็สามารถจะปล่อยตัวได้ทันที แต่เสือกไม่ทำ ยื่นตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนท่านผู้ชมครับ วันที่ 10 กันยายน ดูมันสิ ท่านผู้ชมทุเรศมาฮะงานนี้ ตอนนี้เนี่ย เรื่องเนี่ย ผ่านชั้นกระทรวงยุติธรรมไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมเขาก็บอกเป็นสิทธิผู้ต้องขังเด็ดขาดทุกราย ก็ผู้ต้องขังเด็ดขาดไงเราก็ยื่นไปแล้วไงครั้งแรก ท่านก็พระราชทานโทษไปเรียบร้อยแล้วติ่งไว้1 ปี แล้วแม่งไม่ยอมจำคุกแล้วแม่งเอากลับไปอีกแล้วคุณมาอ้างเลยว่าเป็นสิทธิของผู้ต้องขังเด็ดขาด สิ่งที่คุณควรจะพูดคุณต้องพูดอย่างนี้ เนื่องจากว่าผู้ต้องขังรายนี้ได้รับการพระราชทานไปเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไม่ได้รับใช้ยังไม่ได้ไปติดคุกตามคำพระราชทานอภัยโทษที่ค้างไว้1 ปีเพราะฉะนั้นการขอพระราชทานโทษอีกครั้งนั้นจึงไม่มีสิทธิ์ นี่แสดงว่ามันช่วยกันชิบหายเลยท่านผู้ชม เห็นหรือยัง นะนี่ไงไอ้ติ่งสันขวานเนี่ย ไอ้ติ่งสันขวานเนี่ย ไอ้โทนี่วูดซัมคลับเฮาส์เนี่ยมึงเข้าใจหรือยังไอ้ควาย พอเวลาเราพูดความจริงขึ้นมาเนี่ย คนมาเดือดร้อนกันมาก คนมาเดือดร้อนจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงอันคือทักษิณยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งแล้ว นะฮะ แล้วก็ <coughs> เมื่อได้รับเรื่องทูลเกล้าผู้ต้องขังเด็ดขาดแล้ว กระทรวงยุติธรรมอ้างว่าไม่สามารถเก็บคำร้องได้ต้องมีเสนอตามระดับชั้น มีความเห็นแค่เห็นควรอภัยโทษหรือเห็นว่าโทษทัณฑ์ที่ได้รับเหมาะสมแล้ว นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่ก็อาจจะได้อีกรอบหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจยุคของอนุทิน ชาญวีรกุล นะฮะเป็นนายกเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะให้หรือเปล่าเพราะถ้าจะไม่ให้เนี่ย มันก็สมเหตุสมผล แต่ถ้าจะให้นี่นะฮะ มันก็แสดงว่าอนุทินกับ ทักษิณจริงๆแล้วแอบฮั้วกันข้างหลัง นะก็ว่าแล้ว ว่าแต่เหตุการณ์จะนำพาไปก็ตาม